สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone to Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Gen เจ็ด นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเค มาดูรอบๆเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สภาพนี้แทบไม่มีรอยเลยนะครับ นะครับ สวยๆเลย นี่นะฮะดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เงาแวบนะครับ อ่ะไม่เงาแล้วครับ เป็นรอยมือผมนะครับ ขอเช็ดแป๊บหนึ่งพูดทุกคลิป เช็ดให้ดูกันจะๆไปเลยครับ นี่ฮะ เงาแวบนะครับ ดูกล้องเกิ้งนะครับ คมชัดสดใสนะครับ นี่นะฮะ โอเคเนาะ นี่นะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องแล้ว โอ้โห รอยมือบานเลย <laughs> โอเคนะฮะ เช็ดก่อน โอเคนะครับ มา โอเคครับ อืม นี่นะฮะ เป็น iPad รุ่นที่ เจ็ด นะครับ หรือ iPad Gen เจ็ด นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัวที่เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ใช้กันจุๆไปแล้วความจุขนาดนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เพิ่มแสงลดแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็มาดูกันที่มาเช็คเสียงสักหน่อยนะครับ มา นี่ครับ นี่นะฮะ คมชัดสดใสนะครับ เครื่องเดิมๆเลยเนาะ โอเค ต่อไปก็มาเช็คกันที่กล้องนะครับ อ่า นี่นะฮะ กล้องนะครับ โฟกัสแสงนะครับ ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ อ่า ทางฮุบย่อขยายได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูสักรูปครับ ชึบ อ่า นี่นะฮะ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับ นี่นะฮะ ชึบ นี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ นี่นะฮะ ถ่ายได้ปกติครับ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเค ตัวนี้อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นกล่องเขาเนาะ อ่ะ มาดูหลังกล่องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เป็น iPad นะครับ รุ่นที่ เจ็ด นะครับ หรือ iPad Gen เจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม เป็นตัว Wi-Fi นะครับ สี Silver นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก โห ใช้กันจุๆเลยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็กิ้งก้างทักกันมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ